ราชันพิชิตหล้าหนึ่งมรรคาสยบฟ้า ตอนที่สี่สิบเอ็ดฝ่ายหญิงก็มีญาติหนุนหลังณจุดพักม้าริมเส้นทางหลวงมีรั้วรอบขอบชิดด้านในมีหญ้าแห้งกองสูงเป็นภูเขา ไกลออกไปมีม้าตัวหนึ่งวิ่งห่อเข้ามาเมื่อเข้าใกล้จุดพักม้าก็ชะลอความเร็วลงเฉินกุยซั่วควบม้าตรงเข้าไปในจุดพักม้า พอถึงด้านในเขาก็หยุดม้ากระโดดลงจากม้าแสดงป้ายคำสั่งป้ายหนึ่งต่อเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาต้อนรับ จากนั้นครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่ก็จูงม้าตัวใหม่ที่พักผ่อนเต็มที่แล้วมาให้เขาเฉินกุยซั่วพลิกตัวขึ้นหลังม้าจากนั้นก็ทะยานออกจากจุดพักม้าลงแส้เร่งม้าไปตลอดทางม้าได้พักทว่าคนไม่ได้พักเลย บนถนนหลวงเส้นหนึ่งภายในตัวจังหวัดกวางอี้หนิวโหย่วเต้าเป็นผู้นำขบวนทหารม้าสิบคนแต่ความเร็วในการควบขี่กลับไม่เร็วนักตลอดทางควบม้าไปอย่างไม่เร่งร้อนเพราะพวกเขาไม่มีจุดพักม้าให้ใช้จึงจำเป็นต้องคำนึงถึงเรี่ยวแรงของม้าที่สูญเสียไปด้วย องครักษ์ของซางเฉาจงเปลี่ยนไปสวมชุดชาวบ้านธรรมดาหมดแล้วองครักษ์บางส่วนถูกหนิวโหย่วเต้าจัดให้ประจำอยู่ตามรายทางส่วนที่เหลือติดตามเขาไป เมื่อเห็นกำแพงเมืองสูงใหญ่ปรากฏขึ้นตรงเบื้องหน้าหยวนกังก็ยกมือส่งสัญญาณ องครักษ์สองนายที่อยู่ท้ายขบวนหยุดม้าหักเลี้ยวเข้าไปหลบซ่อนตัวในป่าข้างทางทำหน้าที่รับส่งข่าวสารคนในขบวนที่เหลือเดินหน้าต่อเมื่อถึงประตูเมืองก็ลงจากม้าเข้ารับการตรวจสอบจากทหารยามองครักษ์ของซางเฉาจงก้าวเข้าไปจัดการเรื่องด่านตรวจถึงแม้ซางเฉาจงจะตกอับแต่ก็ยังไม่ใช่คนที่ชาวบ้านธรรมดาจะสามารถเทียบได้ภายใต้สถานการณ์ที่มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดในช่วงปลอดสงครามการจะปลอมแปลงสถานะเป็นพ่อค้าวานิชอันใดสักหน่อยเพื่อเข้าเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องยากอะไร หลังจากเข้ามาในตัวเมืองของจังหวัดกวางอี้ถึงได้พบว่าสถานที่ที่เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำที่อุดมสมบูรณ์นั้นไม่ธรรมดาจริงดั่งว่าบนท้องถนนค่อนข้างคึกคักผู้คนสัญจรขวักไขว่ร้านรวงเรียงรายมีผู้คนแต่งตัวภูมิฐานดูดีอยู่มากมายไม่อาจนำความเสื่อมโทรมแร่นแค้นของโลกภายนอกมาเทียบได้เลยหนิวโหย่วเต้าขี่ม้าฝ่าฝูงชนกวาดสายตามองรอบข้างพิจารณาความเจริญรุ่งเรืองของโลกแห่งนี้ พวกเขาเข้าพักในโรงเตี๊ยมที่ดูใช้ได้แห่งหนึ่งพนักงานของโรงเตี๊ยมจูงม้าไปดูแลส่วนทหารองครักษ์ก็แยกย้ายไปตามห้องพักที่จัดเตรียมไว้ เมื่อทั้งกลุ่มพบห้องพักและจดจำห้องของตนไว้แล้วพวกเขาก็มารวมตัวกันอีกครั้งหยวนกังสั่งให้องครักษ์สามนายออกไปสืบหาข่าวจำเป็นในตัวเมืองจากนั้นเอ่ยกับองครักษ์อีกสามนายที่เหลือว่าเดินทางมาเหนื่อยๆรีบผลัดกันไปพักผ่อนเถอะ ขอรับทั้งสามประสานมือรับคำสั่งรีบหันหลังกลับเข้าไปยังห้องพักของตัวเองทันที ส่วนตัวหยวนกังนั้นติดตามหนิวโหย่วเต้าออกไปจากโรงเตี๊ยมอีกครั้งหนึ่งเดินเตร่ไปตามถนนในตัวเมือง ทั้งสองคล้ายกำลังเที่ยวเล่นอยู่จริงๆเมื่อพบร้านแอร์พรพันหนิวโหย่วเต้าวิ่งฉิวเข้าไปอุ้มแพรต่วนชั้นดีขึ้นมาลูบคลำหันไปร้องจู้จู้ใส่หยวนกังเป็นพักๆพลางเอ่ยว่าเจ้าดูฝีมือและทักษะการทอผ้าผืนนี้สิประณีตงดงามไม่เลวเลยจริงๆคำชมนี้ทำให้เฒ่าแก่ที่อยู่ในร้านดีใจหนิวโหย่วเต้าสอบถามราคาทว่าไม่ได้ซื้อก่อนจะหันหลังเดินออกไปอีกครั้งทำให้เฒ่าแก่ร้านดีใจเก้อ ร้านเครื่องประดับและตลาดปศุสัตว์ตลอดจนร้านรวงต่างๆทุกแห่งล้วนมีเงาร่างของหนิวโหย่วเต้าโฉบเข้าไปสอบถามราคา สรุปแล้วคือท่าทางของคนทั้งสองไม่คล้ายคนมาทำธุระเลยสักนิดหากแต่คล้ายคนมาเดินจับจ่ายซื้อของ จวนตระกูลซ่งและเมืองหลวงซ่งจิ่วหมิงในชุดลำลองยืนคอยแขกอยู่บนขั้นบันไดนอกโถงรับแขกแขกที่ทำให้เสนาบดียุติธรรมผู้สูงศักดิ์ออกมารอต้อนรับด้วยตัวเองได้ย่อมไม่ธรรมดาแน่นอน ซ่งจิ่วหมิงยืนรออยู่ตรงนั้นด้วยท่าทีผ่อนคลายทว่าในหลืบมุมทั้งสองด้านกลับมีเงาร่างของยอดฝีมือที่ทำหน้าที่อารักขาปรากฏให้เห็นตะคุ่มตะคุ่ม หลังคอยอยู่ครู่หนึ่งคนกลุ่มหนึ่งก็เดินอ้อมออกมาจากฉากภูเขาจำลองชายฉกรรจ์ไว้หนวดเคราคนหนึ่งเดินวางท่าขึงขังเข้ามาสีหน้าบึ้งตึงดูไม่สบอารมณ์อย่างมาก คนผู้นี้คือหนึ่งในสี่แม่ทัพใหญ่แห่งกองทหารองครักษ์พิทักษ์เมืองหลวงมีนามว่าหวังหิงอแม้ว่าลำดับขุนนางจะสู้ซ่งจิ่วหมิงไม่ได้แต่ในมือควบคุมกองทัพนับหมื่นเอาไว้ในเมืองหลวงแห่งนี้ไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนเขาและหวังหิงอก็คือพ่อตาของซ่งเหยี่ยนชิงสตรีร่างอวบท้วมที่ก้มหน้าเดินตามหลังเขามาต้อยๆก็คือหวังหลิวฟางผู้เป็นภรรยาของซ่งเหยี่ยนชิง พวกซ่งซูสามีภรรยาเดินอยู่ข้างๆใบหน้าฉาบยิ้มเอาใจพวกเขาออกไปต้อนรับญาติฝ่ายหญิงที่หน้าประตูใหญ่ก่อนจะนำทางเข้ามาด้วยตัวเองจนปัญญาที่ญาติฝ่ายหญิงคล้ายจะไม่ไว้หน้าเท่าไรสีหน้าดูบึ้งตึงเป็นอย่างยิ่ง หวังหิงอมีผู้บำเพ็ญเพียรคุ้มกันสี่คนตามประกบซ้ายขวาสี่คนนี้คอยสังเกตการรอบข้างมาตลอดทาง เมื่อเดินมาถึงด้านล่างบันไดโถงรับแขกหวังหิงอประสานมือคารวะเอ่ยอย่างเย็นชาผู้น้อยน้อมพบท่านเสนาบดียุติธรรม ใบหน้าที่เรียบเฉยไร้อารมณ์มาโดยตลอดของซ่งจิ่วหมิงพลันมีรอยยิ้มน้อยๆปรากฏขึ้นมาเขารีบก้าวลงบันไดไปจับข้อมือหวังหิงอพลางเอ่ยว่าญาติสะใภ้มากพิธีไปแล้วที่นี่ไม่มีผู้น้อยผู้ใหญ่อันใดทั้งนั้นล้วนเป็นครอบครัวเดียวกันแม่ทัพใหญ่เชิญด้านในเถิด เขาจับมือหวังหิงอจูงเข้าไปในห้องโถงด้วยความเป็นกันเอง ทั้งสองแยกกันนั่งลงในตำแหน่งเจ้าบ้านและแขกผู้มาเยือนพวกซ่งซูได้แต่ยืนเท่านั้นหวังหลิวฟางยืนก้มหน้าอยู่ด้านหลังหวังหิงอผู้เป็นบิดาด้วยท่าทางน้อยเนื้อต่ำใจ มีบ่าวยกน้ำชามาให้เจ้าบ้านและแขกจิบชากันอยู่ครู่หนึ่งซ่งจิ่วหมิงก็ถามเข้าประเด็นว่าลมใดหอบแม่ทัพใหญ่มาถึงที่นี่ได้ ปึงถ้วยชาที่อยู่ในมือหวังหิงงอเกือบจะกระแทกลงบนโต๊ะน้ำชาเอ่ยอย่างไม่เกรงใจว่าหากข้ายังไม่มาอีกเกรงว่าลูกหญิงของข้าคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วตัวข้าหวังหิงงอชาติตระกูลต่ำต้อยไม่อาจเอื้อมเกี่ยวดองท่านเสนาบดียุติธรรมที่มาในวันนี้เพื่อร้องขอหนังสือหย่าจากตระกูลซ่งให้ลูกหญิงของข้า ซ่งจิ่วหมิงกล่าวด้วยความประหลาดใจเหตุใดแม่ทัพใหญ่ถึงกล่าวเช่นนี้ฟางเอ๋อไรเพียบพร้อมน่าเอ็นดูตระกูลเราถูกใจอย่างยิ่งจะอยู่ต่อไปไม่ไหวได้อย่างไร พวกเขาสองสามีภรรยารักใคร่กลมเกลียวยายจึงเอ่ยถึงหนังสืออย่าเล่า หรือท่านแม่ทัพใหญ่คิดจะทำลายความรักของหนุ่มสาวกัน หวังหิงงอถลึงตาพลางกล่าวด้วยความโกรธเกรี้ยวท่านเสนาบดียุติธรรมคนซื่อตรงย่อมพูดจาเปิดเผยปีนั้นเป็นตระกูลซ่งของพวกท่านที่มาขอเกี่ยวดองพอแต่งเข้ามาฝ่ายที่หมางเมินเย็นชาใส่ก็คือตระกูลซ่งของพวกท่าน ลูกสาวออกเรือนก็เหมือนสาดน้ำออกนอกบ้านแต่งไก่ตามไก่แต่งสุนัขตามสุนัขชีวิตคู่ของหนุ่มสาวจะเป็นอย่างไรนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเขาข้าก็มิได้ก้าวก่ายมากมายนักแต่ไอเด็กสารเลวซ่งเหยี่ยนชิงคนนั้นมันจะรังแกกันเกินไปแล้ว ปึงเขาตบโต๊ะน้ำชาอีกคราหนึ่งสั่นสะเทือนจนถ้วยชากระดอนขึ้นมา มุมปากซ่งซูกระตุกเมื่อได้ยินคำด่าว่าไอเด็กสารเลวหากซ่งเหยี่ยนชิงเป็นไอเด็กสารเลวเช่นนั้นเขาก็คงเป็นไอสารเลวด้วยคนตระกูลซ่งประดักประเดิดอยู่บ้างกลายเป็นไอสารเลวกันทั้งบ้านแล้ว แม่ทัพใหญ่กล่าวหนักไปแล้วซ่งจิ่วหมิงเอ่ยเบาๆหวังหีงอกล่าวว่าไม่หนักเลยแม้แต่น้อยไอ้คนซามซ่งเหยี่ยนชิงผู้นั้นดื่มสุราเคล้านารีอยู่ด้านนอก สัมมาเลเทเมาตามหอนางโลมใช่ว่าข้าจะไม่รู้ต่างเป็นบุรุษเหมือนกันมีการสังสรรค์เข้าสังคมบ้างข้าก็พอจะเข้าใจได้ข้าเองก็หาใช่คนไร้เหตุผลไม่รู้ความบางเรื่องข้าก็ยอมหลับตาข้างลืมตาข้างทำเป็นไม่เห็นไปเสียเขาเล่นสนุกอยู่ด้านนอกข้าไม่ก้าวก่ายและข้าก็ไม่อาจนำเชือกไปมัดตัวเขากลับมาได้ด้วยแต่ทุกอย่างล้วนมีหนักเบาเขามีครอบครัวแล้วไม่ควรเล่นสนุกจนละเลยคนที่บ้านลูกหญิงแทบจะไม่เคยพบหน้าเขาเลยนี่มันหมายความว่าอย่างไรกันเล่า ครั้งนี้ยิ่งหนักข้อกว่าเดิมผ่านไปเป็นเดือนแล้วลูกหญิงไม่เห็นแม้แต่เงาของเขาทุกวันต้องรอคอยอย่างเดียวดายด้วยน้ำตานองหน้ารังแกกันเช่นนี้ได้หรือ ในเมื่อไปกันไม่รอดเช่นนั้นก็อย่าฝืนเลยมอบหนังสืออย่าให้ทั้งสองเป็นอิสระจากกันเสียดีกว่า เสียงเขาดังลั่นสั่นสะเทือนจนหลังคาแทบจะหลุดล่อนลงมาหวังหลิวฟางที่อยู่ด้านหลังก็น้ำตากลอเบ้าท่าทางน้อยเนื้อต่ำใจอย่างยิ่ง คนตระกูลซ่งละอายยิ่งนักน้อยนักที่จะมีคนมาตบโต๊ะโวยวายไม่ไว้หน้ากันเช่นนี้ถึงในบ้านหากเป็นชาวบ้านธรรมดาย่อมไม่มีสิทธิ์กระทำเช่นนี้ได้ผู้ใดกล้าทำแบบนี้ก็ลองดูสิแต่ภูมิหลังชาติตระกูลของหวังหิงงอกลับต่างออกไปอย่างที่โบราณว่าไว้ฝ่ายหญิงก็มีญาติหนุนหลัง ปกติต่อให้หวังหลิวฟางจะไม่ได้ดั่งใจแค่ไหนแต่คนทั้งตระกูลซ่งก็ยังปฏิบัติต่อนางด้วยความเกรงใจด้านชีวิตความเป็นอยู่ย่อมต้องสุขสบายแม้ภายในใจจะมีความไม่พอใจต่อนางแต่พ่อแม่สามีก็ยังพูดคุยกับนางด้วยความโอบอ้อมอารี ซ่งจิ่วหมิงอับอายขายหน้าโทสะสุมเต็มท้องเหลือบมองซ่งซูอย่างเยียบเย็นพลันชี้หน้ากล่าวตำหนิเลี้ยงลูกไม่ดีเป็นความผิดของบิดา วันนี้ข้าขอรับรองต่อหน้าญาติสะใภ้หากต่อไปยังมีเรื่องเช่นนี้ให้ญาติสะใภ้ต้องเอ่ยถึงอีกข้าจะหักขาให้คนซามผู้นั้น หวังหิงงอเงยหน้ามองเพดานไม่ปริปากพูดฟังซ่งจิ่วหมิงดุด่าซ่งซูอย่างไม่แยแสหนังสือหย่าอันใดนั้นเป็นเพียงข้ออ้างความจริงที่เขามาวันนี้ก็เพื่อออกหน้าช่วยเหลือบุตรสาวเท่านั้น ดุด่ากันไปยกหนึ่งซ่งจิ่วหมิงที่ดุด่าซ่งซูจนได้แต่ต้องก้มหน้ายอมรับก็ลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปหาหวังหิงงอเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าแม่ทัพใหญ่เป็นข้าที่สะเพร่าเองท่านวางใจเถอะต่อไปไม่มีทางเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกอีกอย่างเรื่องนี้แม่ทัพใหญ่อาจจะเข้าใจเจ้าเด็กซามคนนั้นผิดไปเล็กน้อย เข้าใจผิดหรือหวังหิงงอเลิกคิวแอร์วบหนึ่งค่อยๆลุกขึ้นมาเขานึกว่าซ่งจิ่วหมิงกำลังจะขอขอมาลาโทษจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็พูดจาตามมารยาทกันสองสามประโยคแล้วจบลงด้วยดีไม่นึกเลยว่าอีกฝ่ายจะมาบอกว่าตนเข้าใจผิดเขาไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันทีนี่มันจะรังแกตระกูลหวังของเขาเกินไปแล้วแม้แต่เขาก็ยังไม่ไว้หน้ากันเช่นนี้แล้วต่อไปลูกหญิงยังจะมีชีวิตที่ดีในตระกูลซ่งได้หรือ ซ่งจิ่วหมิงยกมือขึ้นเล็กน้อยสื่อให้เขาใจเย็นใจเย็นก่อนจากนั้นขยับเข้าไปใกล้แล้วกระซิบข้างหูว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนก่อนที่คนผู้นั้นจะถูกปล่อยตัวออกจากคุกเบื้องบนมีคำสั่งลงมาเหยี่ยนชิงจึงต้องควบม้ากลับสำนักสวรรค์พิสุทธิ์กลางดึกไปทำภารกิจสำคัญหาได้ออกไปสัมมาเลเทเมาอยู่ด้านนอกไม่ยอมกลับไม่เขาเองก็มีความจำเป็นเช่นกันหวังว่าแม่ทัพใหญ่จะเข้าใจด้วย โอ้หวังหิงอกับพริบตาปริบปริบพอจะเข้าใจบางอย่างแล้วสีหน้าขุ่นเคืองค่อยๆโอนอ่อนผ่อนคลายลงเผยท่าทางใช้ความคิดเล็กน้อย และในเวลานี้เองพ่อบ้านตระกูลซ่งปรากฏตัวขึ้นนอกประตูร้องเรียกซ่งเฉวียนที่อยู่ด้านในนายท่าน ซ่งเฉวียนรีบเดินออกไปเห็นสีหน้าเขาผิดปกติทราบว่าคงเกิดเรื่องขึ้นจึงออกไปคุยกันที่ใต้ชายคาข้างเรือนเกิดอะไรขึ้น พ่อบ้านกระซิบว่าเกิดเรื่องกับนายน้อยของคุณชายสามขอรับ มือยื่นจดหมายลับฉบับหนึ่งให้ซ่งเฉวียนรับไปอ่านแอวบหนึ่งสีหน้าพลันตึงเครียดรีบเดินกลับเข้าไปในห้องโถงอย่างรวดเร็วเชิญซ่งจิ่วหมิงที่กำลังกระซิบพูดคุยกับหวังหิงอออกมาอีกด้านหนึ่งกล่าวกระซิบกระซาบสองสามประโยคจากนั้นก็มอบจดหมายลับให้ หลังจากซ่งจิ่วหมิงอ่านจดหมายจบก็ค่อยๆหลับตาลงทุกคนในห้องต่างสังเกตเห็นความผิดปกติล้วนจ้องมองมาที่เขา หลังลืมตาขึ้นอีกครั้งซ่งจิ่วหมิงมองไปทางหูกุ้ยจือผู้เป็นภรรยาของซ่งซูเอ่ยว่าสะใภ้สามพาฟางเอ๋อร้ายออกไปเดินเล่นหน่อยไป หูกุ้ยจือรับคำเดินเข้าไปชักชวนหวังหลิวฟางที่อยู่ข้างกายหวังหิงอหวังหลิวฟางกลับมองไปที่บิดาหวังหิงอทราบว่าซ่งจิ่วหมิงน่าจะมีเรื่องบางอย่างจึงโบกมือเล็กน้อยให้บุตรสาวตามแม่สามีตนออกไป เมื่อคนที่ได้รับผลกระทบไม่อยู่แล้วจดหมายลับในมือซ่งจิ่วหมิงก็ถูกส่งต่อให้หวังหิงอ หลังหวังหิงออ่านจบสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงมองซ่งจิ่วหมิงทันทีใต้เท้าหมิงรายงานนี้เป็นความจริงหรือ ไม่มีทางนำเรื่องเช่นนี้มาโป้ปดแน่ซ่งจิ่วหมิงเอ่ยเบาๆหวังหิงอทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้อย่างเงียบเชียบรู้สึกคล้ายหมดเรี่ยวแรงสีหน้าเหม่อลอยเล็กน้อยผู้คุ้มกันที่อยู่ด้านหลังเขาพากันมองหน้าสบตากันไม่ทราบเช่นกันว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าสามเจ้าทำใจดีๆเอาไว้ซ่งจิ่วหมิงหันมองไปทางลูกชายเหยี่ยนชิงประสบเหตุเสียชีวิตแล้ว ซ่งซูตะลึงงันท่าทางคล้ายไม่อยากจะเชื่อจากนั้นรีบพุ่งเข้าไปตรงหน้าหวังหิงอแย่งจดหมายลับในมือเขามาอ่านหลังจากทราบสถานการณ์ชัดเจนแล้วเขาเซถอยหลังไปหลายก้าวร่างกายส่ายโงนอเงนอซ่งเฉวียนรีบเข้าไปพยุงเขาไว้ โปรดติดตามตอนต่อไป